สวัสดีครับ ผมจิ๋วบักขามข้อเดียวครับ อันนี้วันนี้คลิปแรกนะครับ คลิปแรกของผมแต่มื้อนี้ผมสิพามา ผมจะสิไปกินข้าวกับหัวหน้าเรือครับผม เดี๋ยวเบิ่งเด้อหัวหน้าเรือสิมีหยังให้ผมกินนะครับผม หัวหน้า หัวหน้า
หยัง
มากินข้าวนำมื้อนี้
ฮะ
มากินข้าวนำ มากินข้าวนำ
อ๋อ ครับผมสวัสดีครับ
มากินข้าวนำ เฮ็ดหยังกินมื้อนี้
ครับ ตำบักหุ่งครับ ต้มบักหอย
ตำบักหุ่ง อ๋อ เดี๋ยว ไปซาด ไปซาด ไทยนะ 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 ขอกินนำ แบบนั้นเลย
ไป มาทางไหนก็ได้มาขอกินนำเด้อนี่
โอ้ย อยากกินข้าวเนาะ
เนี่ย อ๋อ มา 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 มากินข้าว
ครับ สวัสดีครับแม่ สวัสดีพ่ออุบลครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีพี่พี่
มาทางไหนคือว่าบ่สำบาย เซาแล้วติ
โอ้ เซาแล้วครับ
เซาไป
เซาแล้ว
เซาอีหลี เซาอีเหรียญ
เซาอีหลีนี่ล่ะ
เอ้
กินข้าวนำ
เซาเด้อบัดทีนี้
เฮ็ดหยังกินเนี่ย
เอาปลาอีแม่สู่อีแม่กินแต่เด้อนี่
โอ้ย
เสาปลามึงเนี่ยล่ะ ปลาคอมีแต่ตัวใหญ่ๆ นี่
จิ้มบักหอยวะ จิ๋ว จิ้มบักหอยวะ เอ้า นี่บักหอย
บ่ บ่กิน กินอันนี้
กินอันไหน บักหอยจูบอ่ะ
อันอ้อม
โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว
ยื่นเอา ยื่นเอา โอ้ย อิ่มลูกกูก็ได้
กินข้าวตอนไหนเลยเนี่ย
กินมั้ง
เนี่ย
แซ่บ
โอ้ย แซ่บ พ่อขอ
ตัวใหญ่เหมือนบ่
พ่อ ขอข้าวหน่อย
ขอใหญ่ไหม ปากกามันแซ่บไง
กับแม่งไง ปากกามันมีแต่ตัวน้อย ก้าง
มาเลยครับ กินบักหอยนำกัน โอ้ย หิว หิวข้าว หิวข้าว
นี่อ้อมบักหอย
นี่ กินบักหอย
อ้อมบักหอย อ้อมบักหอย
มีก้าง ผมก็ตาบ่ดีเนี่ย
ต้องจูบที่ได้ครับ กินบักหอยอ่ะ
เวลา
ผมนี่จูบบักหอยเป็นเว้ย จูบบักหอยเป็นเว้ย
โอ้
ไม่ใช่คนเจ้าจูบด้วย เอาจูบบักหอยให้มันด้วย
ตายแล้วเจ้า
กินกับอีปุ้ยมื้อเช้าก็ยังจูบบักหอยนะ
เอาเบิ่งด้วย
กินกับเมียมื้อเช้าก็ยังจูบบักหอยนะ
เอาจูบบักหอยบักจิ๋วบักแน่น่ะ จูบมันบ่บักหอยเจ้า เขาจูบดากมันก่อน สิไปโยกตัวเฮ็ดหยังวะ
โอ้ย ตาย ตาย ตาย
จูบ โอ้
ย เอาจูบสิ
จูบบักหอยก็ว่าเป็น บักจิ๋วมันต้องจูบดากเลยเด้อ มันจูบเลย เออ มันก็จูบได้วะ
กินกับเมียมื้อเช้าก็ย้อนบักหอยละ
ไหนจูบว่าเป็น ให้จูบไอ้ ให้จูบดากบักหอยแล้วมันไม่จูบดาก
มันเป็นบักหอยนี่มันอยู่กับผู้ต่อยดากตัวแม่ อีหลี แต่ผู้ต่อยดากก็เป็นว่านั่น ผู้ต่อยดากพ่วง อีหลันผู้ต่อยดากพ่วง เจ้าบ่ต้องว่าเขาจูบเป็นบ่เป็นหรอก
ฮะ เจ้า เอาไปกันพ่วงๆ อะไรนั่นอยู่อ่ะ
เอาหมูหอยแซ่บอยู่เด้ เอาหมูหอยอ่ะ
แซ่บแซ่บ
กินกับตำบักหุ่ง
เดี๋ยวไปตำบักหุ่งนี่แม่ไหมเนี่ย
ใส่ผักอีเลิศใส่หยัง
บ่แซ่บอะ บ่ได้กินหรอก
เออ
ยังเลย
กิน กิน กินคุณ
โอ้ คนนี้นี่แบบ
น่ะ อ่อมหอยจิ๋ว กูอิ่มแล้วเด้กูอะ กูนั่งเคลียร์เล่นได้บัดนี้
กินเหมือนกันครับ
ลูกกินโลด
มันสูบยาก ผมต้องไม่กิน
โอ้ เพิ่นได้กินไข่ปลาค่อของฮานี่
โอ้ย รักกินไก่
เพิ่นได้ไข่เลย เพิ่นมุมคนเดียวเลย
ยังก็แม่
ให้กินเบิ่งก้างมันเลยเด้อล่ะ
แม่ว่าหากินคนซื้อ เว้าอยู่หั่นล่ะเจ้า ข้าจะเว้าอยู่หั่นล่ะ บ่ได้กินดอก นี่แม่ว่า
เดี๋ยวให้จิ๋วจูบนะ
เบิ่งเด้อครับ
โอ้ย จูบบักหอย มันบ่ต้องจูบก้นเลย จิ๋วมันจูบบ่ต้องจูบก้นเลย
อย่าบอกเรื่องจูบบักหอยนะ บอกเรื่องแนวอื่น บอกเรื่องหาปลาที่เจ้าอ่ะ โอ้
เว้ย เขากินมือยังไงอะ เขากินมือ
เขาติดมือ
เช็ดดาก
เช็ดผม โบราณเขาว่าเขาติดมือให้เช็ดผม
ผมมาแต่ไหน
แม่นว่ะ บ่น่าปูมาเลย
นะ ปลาขึ้นมาพวกเครื่องตัวได้แม่นี่
อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
แม่ก็อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
อ๋อ นี่คลิปช่องไหนนี่ ช่องจิ๋วบ่
จิ๋วบักขามข้อเดียวครับ
อ๋อ ช่องมะขามข้อเดียวของบักจิ๋วบ่ครับ ฝากในเด้อครับพี่น้อง ฝากติดตามนำในเด้อครับ ของผมเหลือเฟือแชนแนลครับผม
พ่อใหญ่อุบลคนโก้นี่นะ
อันนี้พ่อใหญ่อุบลคนโก้ แต่นั่นบิลลี่สามขา ใส่บิลลี่สามขา อันนี้เหรอมีครับ
อยู่พี้ครับผม บิลลี่สามขาครับ
บิลลี่สามขา
เดี๋ยวมื้อหน้าจะมาต้มปลาไหลนะ
มื้อหน้ามันสิต้มปลาไหลให้กิน
ต้มมื้อนี้
เออ มื้อหน้ามึงกูสิรอถ้าเบิ่งคลิปมึง เดี๋ยวกดติดตามช่องบักจิ๋วไว้ก่อน เดี๋ยวสิไปเบิ่งคลิปอิหยังก่อน ต้มเป็ดปลาไหลบ่
ต้มเป็ด
เออ สุดยอด
เออ มื้อหน้ามากินนำอ้ายอีกเด้อ
เอาครับ เดี๋ยวนี้เลย อันนี้ฝากไว้ก่อนนะครับผม
ขอบคุณ ขอบคุณ
ติดตามนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กินข้าวอิ่มแล้วบ่มึงวะนี่
บ่ แซ่บอีหลี
ฮะ แซ่บอยู่บ่ โอเคตัว โอ้
โอ้ แซ่บอยู่
ฮะ
โอ้โห เลียฮอดมือบักหาง แซ่บจนเล็บหลุด
แซ่บ แซ่บอีหลี
โอ้